สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาพบกับ ก๊อต Take Me Out Thailand นั่นเองนะครับ ซีซั่น สิบสาม ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ทุกๆคนเลยจริงๆ ที่ติดตามและชื่นชอบเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ คือวันนี้ผมตั้งใจจะมาตอบคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดนะครับ มีสองคำถามครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก๊อตหายไปไหน เออ จากรายการนะ ก๊อตหายไปไหน กับข้อสอง ก๊อตมีคู่เดทหรือเปล่า อ่า วันนี้เราก็จะมาตอบกันนะครับ เริ่มจากข้อหนึ่งก่อนนะ หนึ่งเลย ถามว่าก๊อตหายไปไหนนะ จริงๆแล้วผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่เนี่ยแหละ เออ แต่แค่หายออกไปจากรายการเฉยๆนะครับ ก็คือตอนนั้นนะครับ เราติดธุระติดสอบที่มันสำคัญนะครับ เนื่องจากตอนนั้นก๊อตก็ยังเรียนอยู่ด้วยนะครับ อ่า ปริญญาตรีนะครับ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ไม่สามารถไปรายการต่อได้นะครับ ผมอัดรายการไปได้ประมาณ ยี่สิบ เทปครับผม ยังเหลืออีก สิบ เทปครับ ที่ยังไม่ได้อัดไป ก็คือถามว่าเสียดายไหม เสียดายมากเลยนะ ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้เจอแบบแก๊งเพื่อนเราอะเนาะ เออ ก็ไม่ได้เจอเลย ก็จริงๆก็คิดถึงอะแหละ แต่แบบเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันสำคัญกว่าเนาะ ซึ่งเราก็โทรไปแจ้งกับรายการว่า เออ ผมไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมติดงานจริงๆ ติดภารกิจที่มันสำคัญจริงๆ รายการก็เข้าใจครับผม ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้รายการเสียอะไร เพราะว่าเราก็ได้แจ้งแล้วเนาะ แต่ที่เสียคือคนที่ดูเราเนี่ยแหละครับ ใช่ไหม แบบ เอ้ย ก๊อตออกทำไมวะ ยังฮาอยู่เลยอะไรเงี้ย คือตอนนั้นก็เราก็เน้นฮาเนาะ เน้นตลกเฮฮาสนุกสนาน ถึงมันจะแป๊กไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ คือบางทีนันเน็กก็เร็วไปจริงๆ แล้วเราคิดไม่ทันเลย เออ อันนี้ต้องบอกเลย นันเน็กเร็วมากนะครับ ต่อมาข้อสองนะครับ คนถามว่าก็ได้คู่เดทหรือเปล่า จริงๆต้องบอกเลยว่า ยี่สิบ เทปที่อัดไปนะครับ <laughs> ยังไม่ได้คู่เดทเลย สักคน เออ ยังไม่ได้เลยนะ มีแต่แบบมีแบบเฉียวๆมาสัก สองสาม รอบเนาะ เป็นคดีเดทเนาะ แต่เขาไม่เลือกเราเนาะ เงี้ยแหละ เราไม่หล่อไม่รวยเนาะ อืม ต้องทำใจ <laughs> ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกมากกว่าเนาะ เราไม่ได้ต้องการที่แบบว่าจะต้องไปได้อะไรจริงๆ แค่เราได้ไปรู้จักได้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ทำให้เราได้เพื่อนเยอะมากขึ้นเงี้ย ก็โอเคครับ สำหรับผมก็เน้นเฮฮาไปเนาะ ก็สรุปเลยว่าข้อสองเนี้ยที่ถามว่าได้คู่ไหมก็คือไม่ได้คู่เลยครับผม โอเคก็จริงๆแล้ว ก็ถามกันมาเยอะก็สองข้อนี้เนาะผมก็เลยเลือกที่จะมาตอบในวันนี้ครับถามว่าต่อไป ก็จะมีผลงานออกมาให้เราได้รับชมอีกไหมซึ่งตอนนี้ผมก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เข้าไปอยู่กับ ค่ายเพลงข้าวสารซาวนะครับซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งอินดี้สมัยใหม่นะครับก็จะเป็นเพลงสนุกสนานเฮฮานะครับ แล้วก็เพลงเพราะๆก็มีนะครับเพราะว่ามีศิลปินตอนนี้ก็น่าจะอย่างต่ำก็น่าจะหกคนแล้วเนาะก็รอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นใครบ้างแล้วก็ฝากติดตามผลงานกันต่อๆไปด้วยถ้ามีผลงานออกมาก็ ขอให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันฟังช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆสุดท้ายละ ก็ต้องขอบคุณเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ติดตามก๊อตมาโดยตลอดเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายแล้วไว้ถ้ามีคำถามอะไรก็ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวก็จะไปไล่อ่านแล้ว คำถามอะไรที่ถามเข้ามาเยอะที่สุดเดี๋ยวผมจะมาตอบกันเนาะโอเควันนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย